ลูกสาวลูกสาว คนเล็กอยู่ข้างบนคนโตอยู่ข้างล่าง กินข้าวแล้วอาบน้ำอาบน้ำ เดี๋ยวก็เหม็นกันอีก คนโตบ่นคนโตบ่น คนโตนอนนอนประจำที่นะนอนกล่องก็ คนคนโตตัวเล็กคนเล็กตัวโต คนเล็กก็อยากจะเล่นแต่เล่นแรงไง เล่นแรงก็ไม่อยากเล่นด้วยแล้วก็เจ็บเขา มาลินเก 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 หืม มาลินเก หืม อาบน้ำก็แล้วเย็น เดี๋ยวต้องได้เอาผ้าเช็ดอีกรอบเช็ดไปแล้วรอบ ออกไปเดินข้างนอกมา เจน เจนทำอะไรลูก หืม เช้าเข้ามาแป๊บมึงกินข้าวแล้วก็ออกไป พอดีอากาศข้างนอกเย็นไงมานั่งรอหน้าประตูจะเข้าบ้าน มีลมด้วยหนาว ลูกชิ้นลูกชิ้น อาบน้ำกันใหญ่ เย็นขึ้นมาแล้วอาบน้ำกันใหญ่ฮะ ลูกชิ้น อาบน้ำกันใหญ่เลย ช่อดอกไม้ เติมแก๊ส โอ้ โอ้ยโอ้ย มีแมวต้องทำใจโซฟานี่ต้องเอาผ้ามาคลุมหมดนะ เขาขึ้นไปจองพื้นที่หมดนะนี่ก็ผ้าคลุม โซฟาเป็นผ้า สะดวกเขาเลยล่ะเล็บเขา ต้องทำใจนะ ถ้าไม่อยากให้ของใช้ภายในบ้านเสียหายก็ไม่ต้องเลี้ยงสัตว์ เขาก็มีข้อดี แก้เหงาเรา ถึงเขาจะไม่พูดภาษาเราเขาก็อืม เขาก็พูดภาษาแมวกับเรานะบางทีนะ โอเค หืม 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 อะไรลูก ไปกระแดะไปกระแดะ แค่นี้ก็บ่น เหมือนดอกไม้ปลอมเนาะแต่เป็นดอกไม้จริง โอ้วันนี้คอหักเลย นี่กำลังจะบาน ตอนวันเกิดที่นี่เขาจะ ชอบซื้อดอกไม้ให้กัน มีแต่ดอกไม้พวกฝรั่ง อะไรลูกหืม เมื่อกี้อะไรคะ อ๊บหืม เมื่อกี้อะไรลูก เมื่อกี้อะไร โอ้ดมดมดมหน่อไม้อะลูกดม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 หอมหอมอ้าว <laughs> มันไม่ใช่ยาลูก เดี๋ยวถ้าหน้าหิมะจะได้เพาะข้าวสาลี ให้เขากินใบอยู่ในบ้าน มันกินได้ไงลูกฮะ น้องมันนี่กี่ มันไม่ใช่หญ้า มันดอกไม้เนี่ยของจริงหมดแล้วไม่ใช่ของปลอมนะนี่ มันไม่ใช่หญ้าหรอกมันเป็นดอกไม้ อืม ดอกไม้ลูกดอกไม้ ประหยัดนะ มันดอกไม้ลูกมันดอกไม้ อืมอืม มอง เชน ลูกเชน ฮะสปาดลูกสปาดสปาด กำลังนอนกำลังนอนหืมโอ้ จ้วง จ้วงฮะ มาได้ไง มาได้ไง อืมไม่สน